ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับบ้านมีเลยช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมพร้อมด้วยทีมงานเฮาพี่น้องเนาะเพิ่นไม่พากันมากินข้าวอยู่ป่าอยู่ทงพี่น้องผม เอาเบื้องหลังเนาะพี่น้องเนาะครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับบ่าวมีบ่าวใบ บ่าวหยังก็ฮื้อนี่แม่ บ่าวเสก บ่าวเสกพานทื่อ คุณแม่ตื้อคุณพ่อน้อยของเฮาพี่น้องผมเป็นทีมงานพ่อหยังสิมาเกี่ยวเขาเนาะครับมื้อนี้ทารถเกี่ยวเขาอยู่สองมื้อแล้วพี่น้อง รถเกี่ยวเขาบ่มา ประเด็นสำคัญคือหยังบ่าวมีบ่ฮู้แต่ว่าเป็นคู่ปีเนาะบ่าวใบเนาะประเภทว่านัดรถเกี่ยวเขาแล้วนี่พี่น้องผมสองมื้อแล้วบ่ทันมาอยู่เบิดไก่ไปสี่ห้าตัวแล้ว เรานี่บ่ทันนับ ว่าจะขวดพี่น้องผมบ่ต่ำกว่าลัง เราขาวเฮากินกันสามสี่คนซุ่มนอกกันนอกซุ่มเลียอยู่นี่คือกินข้าวพี่น้องมามาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันพี่น้อง ถามหาข้าวสิเกี่ยวอยู่ไสบ่าวมีก็งงกับพานทื่อดีเดี๋ยวนี้มาเกี่ยวข้าวว่าซั่น
ถ่ายลงไปถ่ายลง
หืมใส่เขาเจ้าว่าไว้ มันว่าแม่นเขาพี่น้อง เฮือพุ่นบ่ ครับสิได้อยี่ดอกบ้างสิบสอบพี่น้องผมจ้างข้าเจ้าไถข้าเจ้าว่านประมาณหมื่นหนึ่ง ตายซะซื่อๆพี่น้องเอ้ย มันแรงครับต้องเข้าใจทำใจพี่น้องเดี๋ยวบ่าวมีผ้าไปเบื้องหน้าผ่านทื่อเนาะครับเนาะ หน้าบ้าวใบ มู่นี่ มีตะไคร้ปลาตัวนี่บัดได้แท้โอ้ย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 อยากเด้ นี่ละพี่น้องผมเลี้ยวเข้าไปครับพี่น้องเห็นเขาก็บอกบ้าวมีเด้อ น่าสิเป็นใจเดียวกันอยู่เนาะครับเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าสิมาถ่ายเกี่ยวเขาสองมือแล้วพี่น้องเสียงรถเกี่ยวเขา ฟังน้ำกัน ฟังน้ำกันพี่น้องรถเกี่ยวเขาเวอร์เวอร์อยู่แต่ว่าบ่ทันมาเลย สิลิ้นกันลิ้นนะครับเด้อเอาบักไอ
ดีละวะ
บักไอ เชอรี่ก็มีตัวนี้พี่น้อง เชอรี่หวานพี่น้องผม แม่นครับหวานคือหยังนี่บักอันนี้คันไผบ่เคยกินรสชาติสีหอมหวานเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติหอมหวานพี่น้องผมเขาเอิ้นว่าบักม่วงหาบักนาวโฮแต่ว่ารสชาติหวานหอมพี่น้อง ได้หยังกินละพ่านเธอกับบ่าวใบ
ต้มไก่ต้มไก่
โอ
ไก่ป่า
้
ต้มไก่บ้าน
ไก่ป่า
โหใส่ไก่พี่น้องหีดมัน โอ้ย
เห็ดแล้ว
ผมมือเป็นพระเอกพี่น้องผมเป็นพระเอกประจำช่องเฮ็ดอีหยังนี่การกินการใดนี่เพิ่นเข้าใจเถอะเด้หลักการสดการกิน
น่าต้องไปขวม
แซ่บฮะ <laughs> ขัวขัวมา เพราะเราบ่เด้
น่
ผิดผิดกฎหมายครับกูมือกันสิมาขัวหมากินเนาะพี่น้องว่าบ้าใบบ่ไปตัวโอ้ยตาย
บอกไปซื้อดอกคันเพิ่นให้ขัวก็สิขัวอยู่ดีล่ะ
ครับ อืมเอาเฮ็ดเฮ็ดไปทั่วเขาพี่น้องช่องเฮาบ่เฮ็ดจังสันบ่กินจังสันมาบ่าวมีผ้าสดจักหน่อย
มากินเขา
แต่ว่าบ่กินน้ำเด้อขัวนะ
อีหยังนี่ เหนียงไก่ตัวนี้ อันนี้หัวไก่พี่น้อง
เอาเอาเอา
อันนี้หัวไก่
บ่มีเอาได้อยู่บ่
เอาให้พานถือกิน
เออ
บะหมี่เอาไปบ่
ไก่บ่ บ้าวมีบ่บ่กินเหล้าครับ กินได้แต่กับแกล้มกินได้แต่ต้มไก่นี่ล่ะพี่น้อง
โอ้ยแนวเปียงก็มือ
อืมพุ่นน่ะเนาะ
นี่หยังล่ะพี่น้องน้ำใสๆนั่น
ใช่ล่ะ
โอ้ย
น้ำปั้นน้ำปั้น
เบาใบเฮาเฮ็ดแล้วพี่น้องเบิดจักลังแล้วครับผม
น้ำปะนะตัว น้ำปะนะเบิดสองลังนี่ล่ะ
สองลังทารถอยู่สองมือมือละลังพี่น้อง สัวเขาสีแล้วอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็สิบ่เบิดบ่ว่าสามลังสี่ลัง
กินยำยำกินเล่นไป
ตาย
บ่เอาอีหลี
กินเล่นไปเด้กินเล่นไปเด้
สิงห์อุบลดับตัวนี่พี่น้อง ทางพี่เราเขาอุบลเสียบตะนายเพิ่นว่า
ไม่ค่อยรู้คนยกเลย
ต้มไก่คือสับ
สามคนมันหลง
หลายคนเด้เออมันหลายคนเด้
สามคนน่ะ
ก็ไปคน ยกล้างมาขันกับลิ้นมาเอาไม่ล้าง
ฝนกระลิ้นได้ยังฝนกระลิ้น
นี่ก็เอาแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะรอติดจมตัวเองบ่บ่ให้
ต้มไก่ขาแซ่บแซ่
เอาแล้ว
เขาใจ
บพี่น้อง
ขันมุดตีขันมุดตีกับสินไส้
พูดกินกันด่าขาดพี่น้องผม
กลับไปก็ไม่หันแพทย์น้ำเจนว่า โอ้ยกูไม่กินแล้วเทียกูเมียแม่นแล้ว
ย่างก็มีเนาะครับเนาะ ย่างก็มี
เจนได้ผู้อ้ายว่าว่า
กินเขาอยู่ให้อยู่หน้าเนาะพี่น้องเนาะต้มไก่สมผักเสียน
มีเขาเนี่ย
ลิ้นเราไปดิสู้ก็เฮ็ดเป็นบ่ตู้เย็น
เยี่ยมเราขาว สุดยอดละ
โอ้ยกินกูนี้เลยดิเครียดว่าแพทย์
ไปเลยบ่
เนี่ยนะเพิ่น
ไปเลยบ่
ไหนกินน้ำแน่
ไปเลยมันบ่
อันนี้ก็เอาไอ้มุนเตียว
พ่านเถอะ
อย่างนี้
มุนตีกินแล้วมาตั้งไว้
ย่างบ่ ย่างไก่พี่น้องผมพ่านถือว่าแซ่บ
บักสินก็ยก ลิ้นนี่บัดสังเอาไอ้มุนเตียว
บ่แซ่บป่วยว่าซั่น
สังเกตเบิ่งก็หลายรอบอีหลีเด้
มาพี่น้องผม
สองคนดำหมอดำหมอ
อืม
แพทย์แล้วห้วยกันตั้นกูก็หนี้แล้วกูกินได้เดียว
อืม ย่างเถอะเหิงเอาคุณแม่
ตั้งขึ้น
ไปจะได้บัดไปซื้อกินเองก็ได้ดิ
ย่างสองขึ้น
มาเขาถึงหอดก็ลืมเขาเนี่ยกลับมาเว้นของตัวอีก
เนี่ยครับบรรยากาศทางอีสานทางยโสธรพี่น้องผมกินเขาวอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงอยู่ป่าเนาะพี่น้องเนาะ มันสิแซ่บแบบนี้ล่ะ
เขาหยังมีแต่หญ้าตัวพุ่นน่ะ
อืม
แต่ว่าหน้าพันทื่อนี่เขามีแต่เขาได้หุ่นรถมันไม่เกี่ยวให้อยู่หุ่นบุญ
ไป บ่แม่นดอก
ลงไปทางพุ่น
อย่ามาหาตัวบ้านเถอะ <laughs> ว่ามีรอเบิ่งแล้ว <laughs> ได้สิบสาวก็ประมาณแล้วพี่น้องปีนี้
นั่นก็สิโชว์
ไม่ไปลำไรปานนั้น
เพราะว่าเที่ยวไปอย่างว่าเสียงเราใหญ่ขึ้นไปใส่ทาง
มะม่วงหาวมะนาวโหเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ปัญหายัง นี่เรายังเกี่ยวอยู่
เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห
ถ้าเขาอึดไปนี่เขาก็ลามง่วยกินเลย
กินกับปิ้งไก่กับต้มไก่กะแซ่บ
เกี่ยวรถเนาะ เหมือนกันบ้านใส่ไปดึกนั้น
บ้ามีว่าสิหวานอยู่แล้ว
ไม่ต้องมาได้ลำไร
สีสันมันต้องหวานพี่น้อง
แม่นบ่
สีดำๆแนวนี้ถ้าเก่ามันหวาน
คือพ่อก็ลามง่วยให้เขาคน
เกี่ยวเขาเดียว มันเกี่ยว
หวานพี่น้องผม
แต่แล้ว
หวาน
ลงหวยมันตายของ
ว่ามันเกี่ยวบ่
ผ่านถือคือหวานจ้ะ
อาหารญี่ปุ่นก็ไม่ได้เพื่อ
หวาน
อืมอันนี้กลับอ่ะ
คุณพ่ออิ่มแล้วครับ คุณพ่ออิ่มแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะคุณพ่อน้อยเฮา
เขาไม่กิน
ผมขึ้นแท่นเลยคุณพ่อ
อันนี้รอบใส่หยัง
ขึ้นแท่นคุณพ่อต้มไก่นี่แหละพี่น้องผม
รอบใส่ป่า
คนใส่ใส่
ได้ตูดกินกันดาขาดกันย้อนจังสี่ละอันนี้อีหยังคุณแม่
ใส่เด่นน่ะเฮ็ดแบบลักษณะใส่
เอาไปเปียงน้ำมัน
อันเจียว
ให้สาพอดี
เจียวบ่
เอาไป
เออ
เจียวปูเหรอ
ใส่ไหมล่ะ
เนาะมันจะ
เออ
เจียวเจียวตับ
เข้าบ่
โอ้ยว่าเท่านั้น
เจียวตับไก่
เออ
โอ้ เอาเขาพี่น้องผม
เอาใส่เอาใส่
พดเกี่ยวเขาแล้วพอใช้ตาล เปียงได้เลยบัด
เจียวตับไก่
โอ้มันโอ้มันเกี่ยวแล้วบ่อ่ะ
ยายก็บ่กินเอาต้องไปกิน
เกี่ยวแล้ว
โอ้
ก่อน
ใส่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 เอาไปใส่
เจียวตับไก่พี่น้อง
เปียงไหลเห็มเห็มเลยบัด
เอาไปใส่เอาไปใส่
เอาบัดทูให้ก็ได้เด้บัด
ลุยพี่น้องเกิดมาครั้งแรกในชีวิตที่ได้กิน
ไปขี่ย่านเขาว่าให้
บ่แต่ว่าน่าสิจงไว้เด้ให้มันขังไว้หั่นโลดเนาะ
เจียวตับไก่ มา
เขาสิลงบ่ได้ดิ เจียงเอวพุ่น
โอ้บ่ทันได้เกี่ยว
เจียงเอวพุ่น
ยังไง
บ่ม้วนทั้งเงานี่บ่ทันได้เกี่ยว
แซ่บตัวนี้
บ่
โอ้คงแม่นเออเออคันเปียงเอาไปใส่เอาไปใส่ใส่โลด
เจียงเอวพุ่น
อืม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 
เอาบักโคโลไปได้กบอยู่แล้วถือกบอยู่สิ
เอาผ่านทื่อยุทงยุทธายุหน้ายุไฮ
คือแล้วคือแล้ว
แยกกระใสพี่น้องผม
บ่เป็นหยังเนาะ
นำกันครับนำกัน
อื่นถือไปใส่
นี่มัน
แม่นบ่
แม่นครับ แฟนครับมักคืออย่างตัวผ่านทื่อโยกละปึ๊บซอยจุป๊าบบ้ายถือใจหลายเพิ่นว่าพี่น้องเลย
ไม่ใช่ได้ว่าใส่กบหมด
หลายตัวอยู่ได้ละ
สดด้วยต้มไก่พี่น้อง ด้วยต้มไก่เฮา
แต่สมุนไพรมันก็แซ่บตัว
ครับผม ตอนใดนี่ ยิบโหลดพี่น้องมือกันแหล่ๆเกี่ยวเขาห้องกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มือกันแหล่ๆอย่าว่ากัน มาพี่น้องผม
หมักหวานกินลงไป
กล้วยก็มี
ท่านเธอไปเกี่ยวแล้วทองหนึ่งได้เศร้ากระสอบ เนาะ
เศร้าก็สอบพี่น้องบ่ได้ถ่ายได้ทำให้พี่น้องเบิ่งเรียกใจเขา
ว่าเราไปสิ
บ่กล้าถ่ายเลย
นี่ดีกว่าเรา
พุ่นดิเอาไปเสี่ยงพุ่น
ก็เราวิธีบ่มีเหล้าดิ มีแต่น้ำปะนะ
ก็นับกันนะ
ด้วย
บ่ต้องบ่เห็นฉลาก
น้ำมัก
น้ำพอนะ
ครับผม
น้ำพะนะ น้ำมัก
มันเป็นย้อนไก่คือย้อนผู้เห็ดคือมันจังแซ่บปานนี้
อืม เอาเอาต่อทางดิ
อืมนาทีว่ะ
นั่นเดี๋ยวสามคนกันลงกันอยู่นี่
ตอนเลียดก็มีพี่น้อง
ตับปลอมตัวน่ะ
ตับเขาเอิ้นตับหยังก่อนครับเบ้าเสก
ตับปลอมตับปลอม
ตับปลอม
ง่ายเย็นมันลมเย็นบ่ซ้ำ
ตับปลอมมาสั่นพี่น้องมาลุย
โอ้ยนี่เหลียวใส่อยู่อย่างนี้นะนี่เหลียวใส่อยู่
ต้มไก่
ก็ล้มมาเนาะ
ยังอยู่อีกสิบห้าอันเดียวนี่
เดี๋ยวไปใส่บังไฟ
แซ่บอย่างเดียวพี่น้องผม
เขานี่ได้ง่ายสุดแล้วนะนั่น
โอ้ย แล้วเขาเอื้อนเนาะนี่เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวงานมันนี่แหละ
เดี๋ยวอันติดมุนอะไรก็พอ
โอ้
มันอ่อน
ยตุ่มเฮ็ดหยังยังดิออกอย่างนี้ตุ่มยังบ่ออกอยู่
ย่างไก่
อ่อนยันมันหมุน
มาเสียน
แต่เมื่อคืนมาสั่นเหนียว
แต่ว่าคันไฟนี่บ่เนี่ยเพราะมัน
บ่บ่บ่ที่แรก
หังแซ่บพี่น้อง
บังไม้ไผ่เด้
ก็ยังวันวันดอกบัวเลย
เพราะว่ามันคือดอกบัวที่เขาเป็นนะสีคือดอกบัว มันติหมุนเขาดอกบัวนะ
บักเถียงมันเอามามันปนไว้ใต้เตียงมันตัว
ตัวชอยยันก็สิเขาบ่ได้คันเฮียปานนั้นเบ้าไป
ไปเมื่อวานไหม
โอ้ยมันใหญ่ซ้ำนี่เขาเลยนะ
นั่นแล้วให้มันซื้อมันหกสิบบาทเอง
ครับ
ชื่อหยัง
บัง
มาปน
ซื้อใดซื้อตั้งงานนี่นะ
บ่แล้วบังไม้ไผ่ใส่พร้อมใส่แล้ว
โอ้พร้อมใส่บังบังหนึ่งบ่หกสิบ
ปานไหนว่าที่
ฮะ
บังหนึ่งบ่หกสิบ
กันเอง
บังหนึ่ง
ปลาไหลเฮาว่าสิขัวบ่ได้ขัวซ้ำเนาะว่าเขาว่าขายเดียว
หัวขายขายเดีขายกันมันขายด้วยสมพักเสียนพี่น้อง
โอ้
เมื่อในยามนี้ใจบ้าง
ผม
เดี๋ยวเลย ว่าสิขัวดิ
แก้มด้วยสมพักเสียน
เขาเมียยามหน่อยให้คุณติ่งห้ามได้
สามตัวบ่ได้ขังไว้หั่นน่ะ ขายสองตัวเหลือตัวหนึงบ่อยู่หั่น
รุ่นรุ่นพี่ป่ะ รุ่นพี่ป่ะ
บ่บ่ใหญ่ปานนั้นแต่ว่าคันมันซื้อดิหัว
ไม่ ซื้อกันเป็นร้อยผลแล้วเนาะ
สองร้อยอีดอก สองร้อยอีดอก
อืม
อืมเป็นโลเด้
ปลาไหลหลาย
โอ้ยขันบ่ทอนี่เห็นมา
โอ้ยสามตัวพุ่นเอาคันตัวทำนี่ก็ตัวละโลพุ่นตัวนี้เนาะ
รุ่นสามมันตี
นี่ตัวทำนี่ตัวนั้นนี่เราทำน้ำผ้านี่
เออแม่นแม่นแม่น
ว่าพอดีสิครับ
ครับ
นั่นแหละสามตัวพุ่น
ดีงาม
บ่พอโลก็สูสีเด้อไป
ตัวเขาได้ยี่สามมันตียังไงเห็ดเก้าขีดนะ
อุ
เออนั่น้แหละไง
ยปลานั่นอยู่บ่ปลาไหลอ่ะนี่
เอาเงาพร้อม
มันมีแบบนั้นอยู่บ่เอาเว้าตรงๆเว้าตรงๆ
ว่าเรื่องถ่ายคลิปไว้ถ่ายรูปไว้
นี่นะ
โอ
ตรงหู ให้ญ่ครับ
ปลาไหลตัวเก่าขีดพี่น้อง
มีตัวเดียวละเบิดประเทศจะเห็นมา
จัดมาแล้ว
ก็ตัวใหญ่เนาะ
ก็สิใหญ่คักอยู่ตัว
คันแต่ว่าคันบ่เป็นข่อยน่ะบ่บ่ได้เด้
ใหญ่
พันถือบ่เป็นผู้ใดนี่
เพราะว่า เออแทงไปแล้วมัน้
โอ ยพี่น้องเผาพลาดช็อตได้ไปยังไงพี่น้องผม
น้ำขึ้นโคกทวนน้ำขึ้นโคก
ใหญ่คัก
น้ำเลียดไปเลย
เออนำเลียดไปเลยว่ะ
ครับ
ใหญ่คัก
คันบ่แม่นผ่านถือบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นกล้าเว้าไว้เลยจังสั่นเพิ่นว่า
มันบ่ไปกินน้ำซ้ำเดี๋ยวมันตัวใหญ่โพด
อ่ะพี่น้องผมคุณแม่ตื้อเฮาบอกว่ากินแนวว่าซั่น
ตอนแพ้ได้กินไรก็โม่
ข้าตาท้ายคลิปบ่ได้กินได้เขาว่าซั่นจ้ำแก้วตับอีกซะก่อน
บ่สดเอาเท่านั้นนะ
บ่บ่มันตัวใหญ่โพดตัวก็บ่อยากไปอยากก็ได้
แก้วตับไก่พี่น้องผม
ใหญ่โพด
เมื่อบ่ได้กินแล้วค่ายไปเล่นมวยเลย
อืม
เสียอีก
แก้วตับไก่อีกจักคำก่อน
บ่ แสดงว่าเสร็จแท้ที่ซั่น
เฮ้ยเมื่อยพี่น้อง
บ่พอมันตัวใหญ่โพดเลยบ่คือจากนะมันใหญ่ใหญ่อีหลีดิ
ต้มงูสิงก็บ่ได้กินอยู่หน้าพยาบาลเลย
โอ้ ยใหญ่คักใหญ่เดียว
ย้อนเปิดแต่ขวดเบียร์เลย
ต้มไก่อยู่ตรงอยู่ทาอยู่หน้าอยู่ให้บ่แซ่บมันหูไป
แต่เมื่อ เมื่อนั้นละวานบ่ เมื่อว่าเอาให้บักลาดไปต้ม
เออ เออ
ตัวซ้ำเลยแล้วว่าบักไงดิท่อกวดบ่
บ่เห็นมันปิดมันไปปิดดัง
ท่อกวดบ่
บ่เห็นน้ำเขายังมารับค่ารถเนาะ
<laughs> มันไปติดดังนะเนี่ย อืม
เห็นบ้านเลย
ท่อได้แล้วโอ้เราก็บ่ว่าไงพอท่อกวดแล้วก็สูสี
เป็นร้านก็ยังว่าอยู่นะ เบิ่งผู้บ่าวที่
นี่ละทำไม่ไผ่นี่ละ
เบิ่งผู้บ่าวมารับค่ารถก็ยังบ่ตกรถอยู่
อืม
<laughs> นี่แหละคันเล่น
แล้วว่าเสือไม่ข่อยเด้แล้วโทรหาแม่ดาบ่ติด
อืม
ธรรมดาข่อยสิได้กินได้คันแม่ดารับ โทรได้แม่ดาก็บ่รับแล้วให้บักลาดกัน
มันเดือดเขาเจ้าบ่รับเลย
โอ้ โอ้ยไปหากินเถอะมัน
พันถือบ่ใส่บีบ่ คือมีขวดบีอยู่
อ๋อเพิ่นเอามา
อยู่ตรงอยู่ดาอยู่หน้าอยู่ไห้ก็ยังมีอยู่พี่น้องผม
เพิ่นเอามาให้แค่มันบ่อยาก
น้องพ่อนเฮา
งั้นเดี๋ยวเขามาใครมันก็ไปจังซั่นแหล้วนั่นเด้
หัวไก่พี่น้องผม หัวไก่เฮา
บ่มีอนาคตก็ไปเรื่อยๆแหล้วเข้ามาบ้านผู้ใด
จัดไป
ภาพนี้
สิเบิ่งบ่
หัวกี่ไร่เศร้าแล้ว
อืม
จัดไปพี่น้องผมกับหัวไก่เฮา
แต่ซุ่มนับได้มีเศร้าซุ่มบ่นับตั้งหาก
ฮะ
โอ้ดี
ต่อกันเพียงฟ้าก็ยังมีเนาะ
อืม แข้งไม่เงี้ยทุนหรอมาล่างไม่เงี้ยทุนวางให้
<laughs> บ่
โบ้กดหลายๆนี่สี่ล้านมันกูบ่ยิน
อืม
อีหลี
นี่นะ โบ้เพื่อนเอาค่อยต่อกันฮอดฟ้า
เออ เอ้ยคักเลยนะ
แล้วว่า
โอ้ยนั่นแหล้ว
กับแม่สุภาพเนี่ย
อืม
ลูกก็เลยได้กัน
อืม
ยายศูนย์บ่
เออยายศูนย์วางท่านอีหลีนั่นแหล้ว <laughs>
อืม ว่า อย่าคุยแล้วว่ะ คนบ้านพวกมาล่างไม่บงซุ่มตายก็แล้วล่ะ
เออตายหมดแล้วไปหมดละ
ครับผมพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่นะพี่น้องเนาะกินเขาวยุทงยุทายุหน้ายุให้พี่น้องผมมือเกี้ยวเขาทารถสองมือบ่ทันมา ก็เลยพากันต้มไก่กิน กินเขาวกินเหล้าทาไปคู่แนวเลยพี่น้องผมบรรยากาศทางอีสานบ้านเฮาย่ามเกี้ยวเขาเนาะพี่น้องเนาะทางยาโสธรพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามตามพี่น้องผมทุกกำลังใจทุกช่องทาง บ้ามีขอกราบแทบเท่าพี่น้องไว้ทำเพียงซ้ำนี้พี่น้องผมฝากไว้ในอ้อมอกใจพี่น้องในเด้อพี่น้องเด้อช่องน้อยๆช่องอีสานบ้านข่อยเองทาง YouTube พี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอความกรุณาเบิ่งให้ในเด้อพี่น้องเด้อถ้ารถเกี่ยวเขาบ่มาคันรถเกี่ยวเขามาก็สิได้เห็นกันอยู่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดียวพอ
อืม
คู่แรก